วันนี้มีอุปกรณ์ มีสิ่งให้นักเรียนดู นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าในตะกร้านี้ครูเตรียมอะไรมาบ้าง อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ รถไฟเป็นของเล่นใช่ไหมคะ รถไฟทำมาจากอะไรเอ่ย เหล็ก สิ่งที่ครูหยิบชิ้นที่2คืออะไรคะ ผ้า วัสดุนี้คืออะไร ทำมาจากอะไรคะเนี่ย โฟมก็เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ คืออะไรเอ่ย เครื่องปั้นดินเผาเป็นรูปอะไรไม่รู้เอาไว้ใส่เศษสตังค์ได้นะคะ อย่างที่5คืออะไรคะ ขวดน้ำทำมาจากอะไร พลาสติก แล้วก็มี ดินสอ ดินสอทำมาจากอะไรคะ ดินสอข้างในก็จะมีเป็นผงถ่านนะคะ เป็นพวกคาร์บอน ข้างนอกก็จะเป็นไม้นั่นเอง อุปกรณ์ต่างๆที่คัดเลือกมาให้นักเรียนได้สังเกตนะคะ ก็คือจะเน้นที่อยู่ใกล้ตัว แล้วก็นักเรียนสามารถพบเห็นได้ง่ายในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นของเล่น อุปกรณ์การเรียนหรือของใช้ต่างๆภายในบ้านค่ะ นักเรียนรู้ไหมว่าวัสดุที่ครูหยิบมาให้ดูต่างๆเนี่ย บางชนิด มาจาก ธรรมชาติอย่างเช่นอะไรบ้าง อะไรอีก อันนี้ทำมาจากอะไร ดินนะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่ง อย่างเช่นขวดน้ำพลาสติกและ โฟมเป็นวัสดุที่เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติไหมคะ ไม่แล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย มาจากมนุษย์เป็นผู้ สร้างขึ้นมาหรือเป็นผู้สังเคราะห์ขึ้นมานะคะทีนี้เราจะเห็นว่าในชีวิตประจำวันเรามีอุปกรณ์ต่างๆมากมายที่เราใช้กันอยู่บางชนิดก็มาจาก ธรรมชาติอย่างเช่นกลุ่มนี้นำอะไรมาคะบนโต๊ะของนักเรียนมีอะไรบ้างที่มาจากธรรมชาติ กลุ่มนี้คืออะไร ตะเกียบนะคะ กลุ่มของภัทรพลมีอะไรบ้างที่มาจากธรรมชาติ ก้อนหินนะคะเป็นวัสดุจากธรรมชาติ กลุ่มของเกวลินมีวัสดุอะไรบ้างที่มาจากการสังเคราะห์ของมนุษย์
ไม้บรรทัดพลาสติก
นักเรียนรู้ไหมว่าวัสดุสองชนิดนี้ อันไหนมันมีความแข็งมากกว่ากัน ไม้บรรทัดเหล็ก ถ้าเกิดครูหยิบวัสดุขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง ระหว่างไม้บรรทัดเหล็กกับแท่งชอล์กอะไรมีความแข็งมากกว่ากัน หนูรู้ได้ยังไง เราจะทดสอบได้อย่างไรว่าอันไหนมันแข็งกว่ากัน ทำยังไงคะ ลองหักดูใช่ไหมลองหักไม้บรรทัดเหล็กหักไหม ไม่หักนะคะแค่งอเฉยๆเราสามารถดัดคืนได้นะคะลองหักชอล์กสิคะ
หักเป้งเป้งป๊อกป๊อก
สามารถที่จะ ทดสอบได้โดยการหักมีวิธีการอื่นอีกไหมคะ
เขียนไปแล้วเดี๋ยวมันก็หักครูป๊อก
เอาชอล์กเขียนไปแรงๆแล้วก็หักไหนลองเขียนสิ กดกับโต๊ะ
เห็นไหม
หักไหมคะ ไม้บรรทัดเหล็กกดไปหักไหม ไม่หักแสดงว่าอะไรแข็งกว่า ถ้าเกิดว่า ครูขูดไม้บรรทัดเหล็กนะคะลงไปที่ชอล์ก ทำให้ชอล์กเป็นยังไงคะ เป็นรอยงั้นเราลองเอาชอล์กอันเดิมขูดไปบนไม้บรรทัดเหล็กนะคะ
รองเท้าเหล็กไม่เป็นไร
ไม้บรรทัดเหล็กเป็นรอยไหม แล้วที่เราเห็นอยู่นี่คือเนื้อของอะไรคะ เนื้อของชอล์กแสดงว่าไม้บรรทัดเหล็กกับชอล์กอะไรแข็งกว่ากัน ไม้บรรทัดเหล็กในขั้นสำรวจและค้นหานะคะก็คือจะให้ตัวแทนนักเรียนนะคะแต่ละกลุ่มนำวัสดุที่เขาซ่อนเพื่อนมาไม่ให้เพื่อนรู้นะคะว่าคืออะไรและให้ตัวแทนนะคะมาทดสอบความแข็งว่าแต่ละกลุ่ม วัสดุของใครที่แข็งกว่ากันกลุ่มหนึ่งนำอะไรมาคะ ตะปูมากลุ่มสองนำ
กรรไกรค่ะ
กรรไกรมา เราจะทดสอบการโดยการนำกรรไกรและตะปูมา ขูดกันทดสอบเลย ทำให้กรรไกรเป็นรอยไหมคะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นรอย ให้ทีมที่2กลุ่มที่2นะคะทดลองขูด ตะปูบ้างขูดหลายๆครั้ง เป็นรอยไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นเล็กน้อยนะคะเป็นเล็กน้อยแสดงว่า อะไรมีความแข็งมากกว่ากัน กรรไกรนะคะแล้วทีนี้หนูสังเกตไหมว่ากรรไกรมีทั้งสองส่วนคือส่วนที่เป็นโลหะและส่วนที่เป็น พลาสติก ถ้าเกิดเราลองให้เพื่อนขูดบริเวณส่วนที่เป็นพลาสติกจะเกิดอะไรขึ้น
เป็นรอยครับโลหะแข็งกว่าพลาสติกครับ
จึงทำให้
พลาสติกถ้าโดนตะปูขูดเข้าไปก็จะเป็นรอยแต่ถ้าโลหะโดนตะปูขูดเข้าไปจะไม่เป็นรอยครับ
เพื่อนนำโชว์เลยค่ะนำอะไรมาคะ
เข็มหมุดค่ะ
กลุ่ม4
หินค่ะ
นำหินมา เป็นรอยไหมคะ
เป็นรอยค่ะ
หนูจะสรุปได้ว่าไง
เข็มหมุดมันมีตรงปลายแหลมๆสามารถขูดหินให้เป็นรอยได้ค่ะ
แสดงว่าอะไรแข็งกว่า
เข็มหมุดค่ะ
ทีนี้ลองให้หินถูเข็มหมุดดูบ้าง เป็นยังไงคะ
ไม่เป็นรอยค่ะ แต่ว่าเข็มจะงอลง แต่ว่าหินก็มีรอย โดน ที่แบบเป็นอย่างนี้ออกมาอยู่
หินจะเป็นรอยนะคะ เพื่อนำหินไปขูดกับเข็มหมุด แต่เข็มหมุดเป็นรอยไหมคะ ไม่เป็นแต่ใครเป็นแทน
หิน
แสดงว่าใครแข็งกว่าใคร เข็มหมุดแข็งกว่า หินนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าวัสดุแต่ละชนิดที่เขานำมาประลองกันนะคะ มันมีความแข็งที่แตกต่างกัน โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งอีกกลุ่มนะคะ จะทำให้ วัสดุของเพื่อนเป็นรอย นั่นก็คือหมายความว่าวัสดุของเขาแข็งกว่า ส่วนของเพื่อนที่เป็นรอยก็คือมีความอ่อนมาก มีความอ่อนกว่าค่ะ ครูจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทดสอบความแข็งของวัสดุที่เรานำมานะคะ ว่าวัสดุที่เราเตรียมมานี้ อะไรที่มีความแข็งมากกว่า
ชอล์กขูดกับไม้ทำให้ไม้ไม่เกิดรอย แต่ถ้าเอาไม้มา ขูดกับชอล์ก ชอล์กจะเกิดรอย
เทียนไขเมื่อนำมาขูดกับด้ายแล้ว ด้ายก็จะมีรอยขูดจากเทียนไขและเทียนไขก็จะมีรอยด้ายอยู่ ก็จะเป็นรอยขูดอยู่
จากการทดลองนะคะ คุณครูก็จะได้เชื่อมโยงนักเรียนนะคะ ให้ เปรียบเทียบความแข็งของวัสดุที่เขาใช้กับตารางเทียบระดับความแข็งนะคะ หรือตาราง ของโมหรือว่าโมสเกลนะคะ เพื่อเป็นการวัดระดับความแข็งว่าวัสดุที่เราใช้ในการทดสอบ อย่างเช่นชอล์กเนี่ยนะคะ มีความแข็งอยู่ในระดับใดค่ะ เพื่อโยงความรู้ไปให้นักเรียนได้ ใช้ในการสรุปได้ว่า วัสดุอะไรที่มีความแข็งน้อยที่สุด วัสดุอะไรมีความแข็งมากที่สุดค่ะ สิ่งของหรือว่าวัตถุแต่ละชนิดมันมีความแข็งแตกต่างกันนะคะ เขาได้ แบ่งเป็นระดับความแข็งนะคะ เป็น 10 ระดับ ระดับที่ 1 นะคะ ก็คือ เท้าแร่เท้าหรือว่าแป้งฝุ่นที่เราทาตัวนั่นเอง ระดับที่ 2 ยิปซัม ยิปซัมตัวอย่างของแร่ยิปซัมก็คืออะไรคะ นี่คือตัวอย่างของแร่ยิปซัม
บุษราคัม
คืออะไร ชอล์กนั่นเองนะคะ มีความแข็งระดับไหนก็คือสามารถใช้เล็บ ขูดแล้วเป็นรอยได้ นักเรียนลองขูดดู ตั้งแต่ระดับที่ 5 เป็นต้นไปจะทำให้ กระจกเป็นรอยได้ วัสดุที่มีความแข็งมากที่สุดก็คือระดับ 10 ได้แก่อะไรคะ เพชรสามารถที่จะนำไปใช้ในการ ตัดกระจกหรือตัดวัสดุที่แข็งๆได้ ขั้นขยายความรู้นะคะ ก็จะยกตัวอย่างเป็นภาพของวัสดุที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น ภาพของมีด หรือว่าคีมตัดลวดนะคะ หรือว่าค้อน หรือรถยนต์ที่นักเรียนเขาพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ก็จะเป็นการเชื่อมโยงว่าวัสดุต่างๆเนี่ยที่เรานำมาใช้นะคะ ก็จะต้องมีคุณสมบัติเกี่ยวกับความแข็ง เราจะใช้มีดตัดสิ่งของต่างๆได้ มีดของเราจะต้องมีความแข็งมากกว่าวัสดุนั้นๆ นี่คืออุปกรณ์ในการตัดกระจก ซึ่งมีหัวเป็นเพชร แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเพชรเม็ดใหญ่ เอามาเป็นแหวนเพชรเลยนะคะ เป็นเศษเพชรเล็กๆ เนื่องจากเพชรมีความแข็งถึงระดับ 10 สามารถทำให้กระจกเป็นรอยได้ หรือโลหะอย่างอื่นเป็นรอยได้ เขาจึงนำมาเป็น เหมือนมีดนะคะ มีดในการตัดกระจกนั่นเองแล้วครูถามหน่อย ถ้าเกิดครูจะไปซื้อแหวนเพชร มีเพชรเม็ดใหญ่เลย อยากจะแบ่งให้น้องสาวอีกสักวงหนึ่ง เราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการเจียระไนเพชรหรือตัดเพชรให้เป็นรูปร่างต่างๆใช้เพชรอีก หนึ่งอันในการตัดนะคะ ทีนี้หนูมาดูนะคะ ตัวอย่างวัสดุที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่มีความแข็งแรงมีอะไรบ้าง ในรูปนี้รูปอะไร รถยนต์มันทำมาจากอะไรคะ เหล็กที่มีความ แข็งมาก เวลาที่เรานั่งรถไป ไปเฉี่ยวไปชนอะไรนิดๆหน่อยๆ เราจะได้รับบาดเจ็บไหม ไม่ เพราะว่าด้านนอกนะคะมีโครงสร้างของโลหะ ซึ่งมีความแข็งมากนะคะ มาดูอีกอย่างหนึ่ง นี่คือภาพของอะไรคะ ตะปูทำมาจากอะไรคะ เหล็ก เราจะตอกตะปูลงไปในไม้ได้ วัตถุหรือวัสดุที่จะ ตอกตะปูให้จมลงไปเนื้อไม้ได้จะต้องมีความแข็งมากกว่าตะปู ดูในภาพนี้เป็นภาพของอะไรคะ เขากำลังจะสร้างอะไรเนี่ย เป็นการสร้างตึก เราต้องอาศัยอยู่บนตึก นะคะ การจะสร้างตึกให้มีความแข็งแรง เราจะต้องเลือกใช้ อะไรเป็นโครงสร้างข้างใน จะต้องใช้เหล็กเป็นโครงสร้างข้างในนะคะ นี่คือภาพของ คีมเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไร ตัดอะไร
ตัดตะปู ตัดตะปูที่อยู่ในเนื้อไม้
สามารถใช้ดึงตะปูก็ได้ ตัดหัวตะปูก็ได้ หรือตัดลวดก็ได้ เป็นเพราะว่าคีมมีความ แข็งมากกว่า ตะปูนั่นเองนะคะ ลองดูภาพสุดท้ายนี่คือภาพของอะไรคะ มีดทำมาจากอะไรเอ่ย เราสามารถใช้มีดในการ ตัดสิ่งของต่างๆได้นะคะ เพราะว่ามีดมีความแข็งมากกว่าเนื้อหมู มากกว่า ผักที่เราทำกับข้าวนั่นเองนะคะ จึงสามารถใช้ตัดได้ การสอนวิทยาศาสตร์นะคะ ให้ประสบผลสำเร็จก็คือคิดว่าคุณครูทุกท่านควรที่จะ จัดกิจกรรมต่างๆนะคะ โดยเน้นที่สิ่งที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนที่ใกล้ตัวเขา เพราะว่าการที่เลือกกิจกรรมที่เขาพบเห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน จะสามารถทำให้เขาสามารถเชื่อมโยงความรู้ได้ง่ายนะคะ และนักเรียนเขาจะ จำได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องเรียนแบบท่องจำค่ะ